สวัสดีชาว Mini World CREATA ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะ ก็จะมาสอนวิธีการ สร้างฉากภูเขานะครับ ซึ่งฉากภูเขานี้ก็เอาไว้ตกแต่ง map นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ map เราโล่งนะครับสำหรับใครที่ทำ map แล้วดูโล่งๆนะครับ ก็แนะนำว่าใส่ภูเขาเข้าไป แต่ถ้าจะเป็นภูเขาแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะมันเป็นลูกกลมๆอะไรสักอย่างนะครับ มันไม่เหมือนภูเขานะครับ ถ้าเป็นภูเขาก็จะต้องประมาณนี้นะครับ มันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือแก้ไขภูมิประเทศนะครับ เอามาเลย แล้วเราก็ ไปหาที่ที่เราต้องการที่จะทำนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นหญ้านะครับบล็อกธรรมชาติแล้วก็หญ้า จากนั้นให้เราเลือกมาที่วงกลม ปรับอันนี้นะครับ ไปไกลนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับขนาดเอานะครับ ว่าอยากได้ภูเขาประมาณไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปวางดูนะ ก็วางให้มันจมพื้นนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องวางให้มันกลมแบบนี้ ให้จมพื้นประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ภูเขาหนึ่งลูก มันก็จะใหญ่ๆแบบนี้ โอเคนะครับ มันก็จะยังดูไม่เหมือนภูเขาเท่าไหร่นะครับ มันก็จะดูกลมๆแปลกๆนะครับ ให้เรา ทำการลดขนาดนะครับ ลดขนาดมานิดหน่อย ประมาณ 2-3 นะครับ แล้วก็ มาโหมดที่ 4 นะครับ โหมดแปลงเรียบนะครับ แปลงเรียบนี้ก็จะช่วยให้ ภูเขาของเรานะครับ เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ โดยการที่เลือกนะครับ แล้วก็ กดเลยนะครับ กดทำให้มันเรียบนะครับ มันก็จะทำให้ นี่เห็นไหมเรียบขึ้นนะครับ มันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ก็ทำรอบๆภูเขาของเราเลยนะครับ ส่วนมันจะมีเป็นหลุมนะครับ แบบนี้เราก็หาอะไรไปอุดนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการมันนะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ก็คือภูเขาที่มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ โอเค รูรอบๆแล้วก็อุดได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ภูเขามาประกอบฉากของเรานะครับทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ พี่อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Mini World เกม Sandbox 3D เล่นฟรี โหลดเลย